สวัสดีครับ พี่น้องไทยวันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากพบกันไปในคราวที่แล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจแล้วก็ส่งข้อคิดความเห็นมามากมายทีเดียวผ่านเว็บไซต์ไพศาลพืชมงคลนะฮะ ผมวันนี้ที่ต้องมาพบกับพ่อแม่พี่น้องก็จะเป็นก้าวสำคัญของภาคประชาชน ที่จะมีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเป็นของภาคประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ผมจึงวันนี้ขออนุญาตที่จะอ่านประกาศสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย ให้ ท่านที่สนใจรวมทั้งชาวสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยได้รับทราบทั่วกันดังต่อไปนี้ครับ ประกาศสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยเรื่อง การจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทย สมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยประกาศ ให้ทราบทั่วกันว่าบัดนี้สมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ได้จัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทยเพื่อรวมพลคนไทยรับใช้แผ่นดิน โดยให้ดำเนินการในนามนิติบุคคลต่างหาก สถานีวิทยุโทรทัศน์ประชาชนช่อง 13 สยามไทย จะถ่ายทอดผ่านดาวเทียมที่สามารถรับชมกันได้ ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกและจะเชื่อมเครือข่ายกับสถานีวิทยุชุมชนในเครือข่ายสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ โดยจะเชื่อมเครือข่ายกับระบบอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ www.spt-th.com และจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ศกนี้เป็นต้นไป สถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทยจะเป็นปากเสียงของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ บนจุดยืนผลประโยชน์ของประชาชน ส่วนใหญ่ของประเทศและจะต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนไทยทั่วประเทศมุ่งสนองคุณแผ่นดินพิทักษ์และปกป้องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างเด็ดเดี่ยวถึงที่สุดโดยยึดหลักพอเพียงทันสมัยตั้งหลักประเทศไทย เป็นกองหน้าในการรณรงค์สร้างชาติให้เป็นมหาอำนาจ ทางด้านเกษตรอุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมบริการ ตามพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกำลังภาคประชาชนในการต่อสู้เพื่อสร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อแผ่นดินต่อชุมชนสังคมและครอบครัวบนพื้นฐานคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรม เพื่อให้ประชาชนมี ความสามารถอย่างสมบูรณ์ในการใช้สิทธิ์และรักษาสิทธิฐานะ ที่เป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยอย่างแท้จริง สถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทยจะมุ่งต่อต้านเปิดโปงการฉ้อราษฎร์บังหลวงทุกรูปแบบ ปลูกฝังความคิดรักชาติศาสน์กษัตริย์อย่างทั่วด้านและเป็นกองหน้าในการรณรงค์เพื่อพิทักษ์ รักษาสภาพแวดล้อม วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชนชาติไทยและทุกชนชาติในราชอาณาจักรไทย จึงขอเชิญชวนบรรดาพี่น้องประชาชนผู้รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ทั่วประเทศและทั่วโลก ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาบำรุงรักษาและช่วยและร่วมสนับสนุน ตลอดจนติดตามรับชมรายการ ตามการดำเนินการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์ช่อง 13 สยามไทยได้ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ศกนี้เป็นต้นไปด้วยคลื่น NSS 6 และที่สถานีวิทยุชุมชนคลื่น FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์กรุงเทพมหานครและคลื่น FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์โคราช ท่านที่สนใจจะลงทุนซื้อหุ้นกับบริษัท โปรดติดต่อได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทย เลขที่ 74/19 ซอยนวมินทร์ 85 แขวงคลองกุ่มกรุงเทพ 10240 เว็บไซต์ www.spg-th.com โทร 023791138 และโทรสารเบอร์เดียวกันหรือที่เบอร์มือถือ 086-324-6013 ประกาศณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2553 ในนามของผม chaiwat สินสุวงศ์เลขาธิการสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย ก็อยากจะขออนุญาตครับว่า สัญลักษณ์ของสถานีก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับ รูปดวงใจแล้วก็มีเลข 13 นะฮะ แล้วเราถือว่าเลข 13 สำหรับสังคมไทยเป็นเลขมหาฤกษ์มหาชัย เพราะหมายถึงวันเปลี่ยนศกใหม่ในวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน นะครับฉะนั้นขอ เชิญชวนทุกท่านสนใจโปรดติดตามรายการนะครับโดยเฉพาะรายการสู้เพื่อบ้านเมืองซึ่งต้องยุติรายการไปเพราะรายการสู้เพื่อบ้านเมืองในประจำวันศุกร์โดยพลเอกวรรณวิทย์เก่งเรียนนั้น ได้รับแจ้งจากผู้บริหารสถานี ซึ่งหมายถึงว่าการแทรกแซงจากรัฐบาลมาด้วยแล้วเราได้ดำเนินขั้นตอน ไปแล้วในการที่เอาเรื่องไปให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสมาชิกเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปแล้ว ก็ขอเรียนให้ผู้ที่สนใจรายการสู้เพื่อบ้านเมืองโดยเฉพาะรายการ ของคุณไพศาลพืชมงคลซึ่งประจำอยู่วันจันทร์ ของทุกสัปดาห์ผ่านช่องสุวรรณภูมินั้นก็จะย้ายวิกมาตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปในช่องใหม่ ก็คือช่อง 13 สยามไทยนะครับ แล้วก็วันเปิดตัวก็จะเป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ใดสนใจก็เรียนเชิญได้ครับที่บริเวณ สถานีโทรทัศน์ช่อง 13 สยามไทยที่ซอยนวมินทร์ 85 และในวันดังกล่าวเราคงมีกิจกรรมตั้งแต่เช้า นะครับเป็นต้นไป และจะเป็นวันสำคัญที่เราจะแสดงความยินดี กับคุณไพศาลพืชมงคลที่ได้รับการประกาศเป็นนักเขียนบทความดีเด่นประจำปี โดยบทความที่คุณไพศาลได้ถ่ายทอดข้อคิดความเห็นผ่าน หนังสือพิมพ์ ASTV ผู้จัดการนั้นได้รับประกาศเกียรติคุณ แล้วก็จะได้รับรางวัลวันที่ 14 กุมภาพันธ์เราจึงถือว่าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันเปิดสถานีช่องใหม่ภาคประชาชนช่อง 13 สยามไทยรวมทั้งจะแสดงความชื่นชมยินดีต่อรางวัลเกียรติยศที่คุณไพศาลพืชมงคลได้รับในครั้งนี้ด้วยครับ ฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านที่สนใจร่วมกิจกรรมได้นะครับที่นวมินทร์ 85 เข้าไปประมาณ 500 เมตรครับ รั้วสีเขียวอยู่ซ้ายมือนั่นแหละครับก็ท่านใดสนใจเชิญชวนนะครับ กิจกรรมคงจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้ววันนั้นในเกมทุกอย่างจะมีการถ่ายทอดสดหมดเพราะเป็นห้องส่งของเรานะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารด้วยกันด้วยวันนั้นจะมีทั้ง พิธีทางด้านศาสนาและพิธีทางด้าน กิจกรรมเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับสนใจก็ติดต่อแล้วก็ สอบถามรายละเอียดได้ที่ เบอร์โทร 086 เบอร์โทร 086 324 6013 นะครับแล้วขออยากจะเรียนครับว่าผังรายการเราได้ทำออกมาแล้วในการทดลองออกอากาศประมาณ 3 เดือนก็จะมี เวลาเน้นเรื่องข่าวสารบ้านเมืองตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็จะ สถานีก็จะ มีรายการที่น่าสนใจจนถึง 24 นาฬิกาส่วน 24 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาทุกวันก็จะเป็นรายการรีรันรายการที่น่าสนใจที่ออกประจำวันนะครับก็อยากจะเรียนว่าสมบูรณ์หมดครับทั้งข่าวสารบ้านเมืองเรื่องของสุขภาพเรื่องของกวีเรื่องของเยาวชนวัยรุ่นคนรักประเทศชาติบ้านเมืองเรื่องของเกษตรเรื่องของชีวิตพอเพียง รวมทั้งรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับก็สนใจก็ติดต่อได้ขอขอบคุณมากครับ